สวัสดีครับ วันนี้ผมก็นำเสนอนะครับหลวงปู่ทวด พิมพ์เศียรโตนะครับ รุ่นแรกปีพศสองพันห้าร้อยครับผม วันนี้ผมได้นำเสนอ เอ่อ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็น เอ่อ ครั้งที่สองแล้วนะครับ แล้วก็ ทางด้านพิมพ์ นี้ก็ปรากฏว่ามีเอกลักษณ์ที่สวยงาม แล้วก็มี มีของที่ เอ่อ เผยแพร่อยู่ใน YouTube อยู่มากมายนะครับ ลักษณะของเนื้อหาแล้วก็ การนำเสนอของแต่ละท่านผมก็เคยพบเห็นมาบ้างนะครับ ลักษณะ ของหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์นี้ก็จะมีความสวยงามนะครับ ลักษณะ ของพิมพ์ก็ จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ วันนี้ผมนำมาให้ชมเป็น เอ่อ เป็นพิมพ์ที่ เอ่อ สวยงามนะครับ มีเอกลักษณ์นะครับ ลักษณะของ จุดต่างๆ แล้วก็ ตำหนิต่างๆก็ มีความคมชัดลึกนะครับ แล้วก็สวยงามมาก ลักษณะเศียรนะครับ แล้วก็พิมพ์ มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ ลักษณะ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ผมก็จะให้ดูชัดๆนะครับ ลักษณะของหลวงพ่อ พิมพ์นี้เป็นเอกลักษณ์อยู่นะครับ ผมก็เคยเห็นอยู่ในทั้งในหนังสือแล้วก็ในคลิปนะครับ เอ่อ บริเวณ เอ่อ ข้อพับแขนขวาของหลวงพ่อนะครับ เอ่อ ก็จะปรากฏร่องรอยที่เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นี้นะครับ ก็จะมีรอยพับของแขน และปรากฏรอยบุ๋มลงไปเล็กน้อยนะครับ ลักษณะนี้ เอ่อ เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นี้นะครับ ที่ เอ่อ เซียนเขาเสาะหาแล้วก็ไม่ค่อยจะบอกถึงจุดนี้นะครับ สำหรับ เอ่อ ด้านหน้านะครับ ก็จะมีความคมชัดสวยงามนะครับ ผิว ก็แห้งตึงอยู่ในลักษณะ เอ่อ เป็นพระปั๊มนะครับ พระปั๊ม เนื้อเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงแล้วก็ พื้นผิวของพระก็ สวยงามมากครับ เอกลักษณ์ของเส้นสังฆาตินะครับ บริเวณ หน้าอกของหลวงพ่อก็จะมีความคมชัดและสวยงามนะครับ ริ้วจีวรจะต้องคมนะครับ บริเวณหลัง หลังมือซ้ายของหลวงพ่อนะครับ ด้านใต้หลังมือซ้ายของหลวงพ่อจะปรากฏเป็นเนื้อเกินเป็น อ่าเหมือนกับว่า อ่าเล็กๆนะครับ เป็นเนื้อเกินอยู่ เดี๋ยวกล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ ผมก็ไม่ได้แกะออกจากกรอบนะครับ ลักษณะของกลีบบัวนะครับ แล้วก็การ ปั๊ม มีความสวยงามชัดเจนนะครับ กลีบบัวแต่ละกลีบบัว มีความสวยงามนะครับ เขาพยายามแกะให้เป็นกลีบบัวนะครับ เอกลักษณ์ของกลีบบัวก็จะเป็นลักษณะประเภทนี้นะครับ จะมีความนูนตรงกลางนะครับ เขาพยายามแกะให้เป็นสองชั้น ตัวหนังสือนะครับ เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ลักษณะของ การแกะนะครับคำว่าเหยียบนะครับ สระอีตรงที่ ตรงนี้นะครับ จะไม่เป็นขีด ที่ต่อเนื่องกันเท่าไหร่นะครับ มองดูลักษณะจะเป็นเหมือนติ่งที่ อยู่บนสระอีมากกว่ารอยขีดนะครับ แล้วก็คำว่าจืดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีขีด ที่เพิ่มเติมลงมาตรงสระอีตรงนี้นะครับ นี่คือลักษณะของเอกลักษณ์ของ ตัวหนังสือของพิมพ์นี้นะครับ เราจะปรากฏเห็นบริเวณ นี้นะครับ ลายกระหนก จะมีเส้น เกินขึ้นไปนะครับ ตรงบริเวณ ตรงบริเวณปลายของกระหนกนะครับ ที่เป็นลูกศรก็จะมีปรากฏเป็นเส้น แตกเกินขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ แม้จะอายุผ่านกาลเวลามาถึง หกสิบ กว่าปีแล้วก็ตาม ยังคงคมชัดสวยงามนะครับ พระไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ พระพิมพ์ ที่ผมมาให้ชมอยู่นี้นะครับ ผ่านการเก็บรักษามาอย่างดี ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ เอกลักษณ์ที่เราจดจำแม่นๆนะครับ เอ่อ เราอย่าไปหลงนะครับ บาง บาง พิมพ์บางอะไรที่เขานำมาให้ชมนะครับ ลักษณะเอกลักษณ์เราก็มองให้เป็น ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ จะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ตำนงตำหนิที่เขาพยายามชี้ขึ้นมานะครับ มันเป็นการสร้างตำหนิ เราดูให้เป็นใบหน้าหลวงพ่อแบบนี้นะครับ มือผมอาจจะไม่นิ่งเล็กน้อยนะครับ พื้นผิวนะครับ สังเกตดูนะครับ จะมีเส้นสายฝนนะครับ บริเวณอยู่ทั่วพื้นผิวนะครับ ลักษณะ ที่ เราเห็นอยู่ ส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นในเหรียญที่ทำออกมา อื่นๆนะครับ ผมก็เหรียญนี้ผมก็จะพยายามให้ดูใกล้ๆนะครับ แล้วก็เอียงให้ดูในลักษณะ ชัดๆเลยครับ นะครับ เห็นเส้น จีวรนะครับ จะมีความงดงามนะครับ แล้วก็มีความคมชัดนะครับ ลักษณะรอยข้อพับตรงแขนข้อศอก ขวานะครับ ลายนี้เป็นเอกลักษณ์นะครับ จะมีนะครับ มีนะครับเซียนรุ่น แรกรุ่นเก่าๆที่เป็นเซียนเขาเล่นกันมาตรงนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ รอยข้อพับตรงข้อศอกขวาของหลวงพ่อนะครับ จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ จะเป็นเหมือนกับว่ารอยบุ๋มรูปสามเหลี่ยมนะครับ เส้นกนกนะครับ มีความคมชัดสวยงามนะครับผม กล้องผมก็ ซูมและโฟกัสไม่ไม่อยู่ในระดับที่มองเห็นได้เท่าไหร่นั้นนะครับ ดูลักษณะเส้นนะครับ เส้นลายกนกต่างๆก็มีความคมชัดสวยงาม พื้นผิวของเหรียญนะครับ อายุ หกสิบ กว่าปีแล้วนะครับ เหรียญนี้ มีความเก่ามีความงดงามมากครับผม อาจจะให้เพื่อนชมได้ไม่ค่อยเอ่อ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยด้วยครับผม พื้นผิวมีความเรียบนะครับ พื้นผิวจะต้องเรียบตึงนะครับ เพราะว่าพระเป็นพระปั๊มนะครับ เป็นพระปั๊ม บริเวณบริเวณกลีบดอกบัวนะครับ เรียงกันมาเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่สวยงามนะครับ รับชมด้านหลังนะครับผม ด้านหลังนะครับก็จะเป็นด้านหลังหลวง พ่อพระครูวิสัยโสพลนะครับ วงเล็บพิมพ์นะครับ แล้วก็มีความ สวยงามมากครับผม มันจะสะท้อนนะครับ ไฟแฟลชมันจะสะท้อน ลักษณะตัวยันนะครับ แล้วก็เส้นสายฝน บริเวณพื้นผิวนะครับ เส้น เส้นเกศาของหลวงพ่อนะครับ จะมีความเป็นเส้นสวยงามนะครับ ลักษณะเส้นสายฝน แล้วก็ดวงตาของหลวงพ่อนะครับ คมชัดสวยงาม พื้นผิวมีความแห้งนะครับ แล้วก็มีปรากฏเส้น ขนแมวเส้นสายฝนอยู่ทั่วไปนะครับ ริ้วจีวรของหลวงพ่อก็มีความสวยงามนะครับ มีความชัดเจนนะครับ ดูปากดูจมูกของหลวงพ่อนะครับ มีความชัดเจนสวยงามดวงตานะครับ ก็เป็นดวงตาที่กลมนะครับ ดวงตาหลวงพ่อจะกลมนะครับ ปรากฏเป็น เปลือกตาและก็ดวงตาชัดเจนนะครับ บริเวณหน้าผาก หลวงพ่อก็จะเรียบตึงนะครับ ตรงขนมคิ้วหลวงพ่อก็จะลักษณะเป็นเห็นลักษณะมีความย่นนะครับ เหมือนกับคนนะครับ มีความย่นเหมือนกับคนเล็กน้อยนะครับ ย่นเล็กน้อย ปลายหางตาด้านขวานะครับ ก็จะตวัดสวยงามนะครับ เอกลักษณ์ของเหรียญนี้นะครับ หลวงพ่อที่ เราได้เห็นเห็นกันนะครับ ส่วนมากเขาก็จะพยายามให้ดู บริเวณ บริเวณใบหน้าของหลวงปู่ทิมนี่นะครับ มีจมูกปากดวงตาที่คมนะครับ คมและงดงามนะครับ ริมฝีปากหลวงพ่อนะครับ สวยงามมากเลยครับ เห็นไหมครับ แทบจะปรากฏขนตาของหลวงพ่อให้เราเห็นแล้วนะครับ ความชัดเจนสวยงามของพิมพ์นะครับ เป็นเหรียญที่มีความสมบูรณ์นะครับ แล้วก็มีความสวยงามมากนะครับ ดูบริเวณเหนือศีรษะหลวงพ่อนะครับ เลยจากเส้นเกศาหลวงพ่อไปจะปรากฏปรากฏ เส้นสายฝนนะครับ เห็นไหมครับ เป็นแนวตั้งๆตั้งๆตั้งๆบริเวณหลังศีรษะของหลวงพ่อนะครับ ยังเป็นพิมพ์ที่มีความสวยงามนะครับ ไม่ผ่านการใช้ใดๆนะครับ เหรียญนี้ สำหรับวันนี้นะครับ ผมให้ชม ความงดงามนะครับ เหรียญเศียรโต พศสองพันห้าร้อยนะครับ เป็นพิมพ์ที่ หายากนะครับ ที่สวยๆและงดงามแบบนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ